เราจะมีวิธีการอย่างไรดีคะ ที่จะทำให้เด็กและเยาวชนของเราเนี่ยรู้จักวิธีการคัดแยกขยะ และดูแลสิ่งแวดล้อมในเมืองขอนแก่นให้น่าอยู่
เนื่องจากต้นไม้ภายในโรงเรียนเรานะคะ มีเป็นจำนวนมากค่ะ สิ่งที่ส่งผลตามมาก็คือใบไม้ร่วงตามฤดูกาลค่ะ เราจึงนำใบไม้นะคะ มาทำให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยการนำมาหมักค่ะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับโรงเรียนแล้วก็ชุมชนนะคะ แล้วก็นำมาปลูกพืชผักสวนครัวไม่ทำให้โลกร้อนนะคะ แทนที่เราจะนำไปเผาก็มาหมักโดยการใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
พวกผมไก่เหลือขอ เศษอาหารที่เรานำมาให้ไก่เป็นเศษอาหารจากโรงอาหารที่เด็กรับประทานไม่หมดเราก็มานำมาเลี้ยงไก่ที่นี่ครับ
โรงเรียนของเรานำหลักสูตรสิ่งแวดล้อมเข้ามาจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน โดยบูรณาการเข้ากับทุกกลุ่มสาระนะคะ เพื่อปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนของเรามีหัวใจสิ่งแวดล้อม นอกจากนั้นแล้วทำที่โรงเรียนยังให้เด็กนำไปทำที่บ้าน เพื่อให้บ้านเมืองและชุมชนขอนแก่นเรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ